วันนี้ผมว่างๆนะฮะเป็นวันอาทิตย์นะครับ ที่พวกเรากำลังผ่าวิกฤต ของเชื้อโรคร้าย นะครับที่มันพัฒนา กายสายพันธุ์ออกมาก็คือเชื้อโรคหวัดนะครับหรือที่พวกเราเรียกว่าโควิดกัน แล้วไอ้ปัญหาโควิดนี้แหละครับมันทำให้ นะหลายสนามสอบที่ที่ที่เรากำหนดที่ เตรียมหนังตัวอ่านหนังสือมาอย่างเต็มที่หลายคนที่มีความผิดหวังมากนะครับที่ มีการเตรียมเนื้อเตรียมตัวในการทบทวนหนังสืออ่านหนังสือมา เป็นเวลาหลายเดือนแรมปีแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็มีการเลื่อนการสอบออกไปสนามแรกเลยที่เลื่อนคือสนามเนติบัณฑิตนะครับ สนามที่สองคือสนามอัยการผู้ช่วยคือสนามจิ๋วและตามมาด้วยสนามใหญ่เพิ่งปิดรับสมัครไปเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้น แต่คณะกรรมการก็มีการประกาศเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด หลายคนอาจจะมีความเสียดายว่าอยากจะไปทดสอบอวิชาความรู้ อยากจะไปประลองยุทธในสนามสอบเหลือเกินหลายคนก็บอกว่าเอาล่ะถ้าเลื่อนสอบแบบนี้ผมก็สบายใจละนะครับก็จะได้มีเวลาอ่านหนังสือกันเพิ่มมากขึ้น แต่คนที่บอกว่าได้มีเวลาอ่านหนังสือเพิ่มมากขึ้น ตั้งแต่วันที่มีการประกาศเลื่อนสอบผมเข้าใจว่าพวกเราก็ยังจะ สบายสบายอยู่เพราะมันไม่มีกรอบเวลา นั่นคือ การเลื่อนสอบนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่เรากำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้ถูกไหมครับ เรากฎเกณฑ์ไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่มันเกิดภายนอกตัวเรา มันเป็นภาวะวิสัย นะฮะเขาเลื่อนก็เลื่อนไปเลื่อนเมื่อไหร่เราก็สอบเมื่อนั้นแต่สิ่งสำคัญเรื่องอัตตวิสัยซึ่งมันอยู่ภายในตัวของเราเรากำหนดกฎเกณฑ์ตั้งแต่วินาทีนี้ได้ไหมครับว่าเราจะมีวินัยในการทบทวนตำรับตำราเพื่อเตรียมตัวที่จะ ให้มันทันและก็พร้อม ในวันที่คณะกรรมการสอบในสนามต่างๆได้กำหนดวันเวลาสอบในภายภาคหน้า เราลบพร้อมกันหรือยังครับ วินาทีนี้ท่าน ยังมัวบอกว่าเป็นการเลื่อนสอบโดยไม่มีกำหนด ท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นผมก็เลื่อนการอ่านหนังสือเลื่อนการทบทวนหนังสือไปอย่างไม่มีกำหนดเหมือนกันอย่างนี้ ก็ต้องตัวใครตัวมันแล้วครับนะฮะ นะฮะถือว่าเป็นโอกาสอันดีงามที่เราพวกเราได้อยู่บ้านกันนะครับตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งรัฐบาลประกาศออกมาใช้อย่างเต็มรูปแบบเมื่อวันที่สามที่ผ่านมาก็คงจะเห็นกันแล้วว่านะครับภายหลังสี่ทุ่มแล้วออกจากบ้านไม่ได้แล้วนะครับฟังข่าวเมื่อเช้ามีคดีเกิดขึ้นนะครับ รวมแล้ว สี่สิบสอง คดี สี่สิบสอง คดีเป็นคดีอาชญากรรมด้วยนะครับ ออกบ้านออกจากบ้านในเวลาซึ่ง เขาห้ามนะฮะประการที่หนึ่งประการที่สองคือเมื่อตรวจสอบประวัติแล้วปรากฏว่าบุคคลเหล่านั้น มีประวัติอาชญากรรมครับที่จะต้องถูกดำเนินคดีเพราะนั้นอย่าลืมนะครับเวลาสี่ทุ่มเป็นต้นไปแล้วเนี่ยนะฮะอาชญากรรมอาชญากรต่างๆเริ่มออกทำมาหากินนะครับ ประชาชนผู้บริสุทธิ์ต่างๆก็จะได้รับผลกระทบสมัยก่อนไม่มีพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินแสดงว่าในขณะนั้นคุณอันตรายแล้วครับถ้าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์ไปเดิน เที่ยวตอนห้าทุ่มเที่ยงคืนจนถึงตีสี่นะครับ อันนี้ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลไม่ไม่ไม่ว่ากันนะฮะตรงนั้นผมก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากแต่ผลกระทบ อย่างน้อยที่สุดนะฮะมีการเลื่อนสอบสนามอัยการผู้ช่วยนะครับซึ่งเป็นสนามใหญ่ ซึ่งปกติแล้วจะสอบในวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี้ถูกต้องไหมครับก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ถือโอกาสอ่านหนังสือทบทวนตำรับตำราให้พร้อมนะฮะแล้วก็ฝากถึงน้องๆด้วยนะครับที่ กำลังจะสอบเนติบัณฑิตนะครับสมัย ที่เจ็ดสิบสองภาคสองนะครับภาคนี้ถ้าใครสอบแล้วก็ผ่านก็จะจบแล้วก็รับเนติบัณฑิตไทยได้เลยเช่นเดียวกันนะฮะเช่นทันเวลา ช่วงประมาณเดือนสิงหาคมซึ่งเป็นปกติของพวกเรานะฮะในชาวเนติบัณฑิตไทยของเรานะฮะก็ฝากไว้แล้วก็ให้ความสำคัญด้วยนะครับเริ่มกำหนดตัวเองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปยังไม่สายครับเริ่มอ่านหนังสือตั้งแต่วันนี้เริ่มทบทวนตำรับตำราเริ่มเอาฎีกามาอ่านตั้งแต่วันนี้อย่างน้อยสองฎีกาอ่านหนังสือทบทวนบทมาตราอย่างน้อย สามสี่ มาตราให้มันเข้าซึมซับเข้าไปอยู่ในสมองของเราเนี่ยนะฮะเวลาตอบข้อสอบมันจะได้นำออกมาใช้และจะได้ไม่ต้องบอกว่าเวลาก่อน คณะกรรมการประกาศให้มีกำหนดวันเวลาสอบแล้วบอกว่า ฉันไม่พร้อมอย่างนี้ไม่เอานะฮะอย่างนี้ไม่เอานะครับเราต้องทำความพร้อมให้ปรากฏจากตัวของเราเองทุกวินาที นะครับ